สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะหมวยจะพาไปนะคะ ไปร้านกาแฟนะคะ วันก่อนพาไปร้านกาแฟที่โซ่นะคะ แต่วันนี้นะคะหมวยจะพาไปชมร้านกาแฟที่พรเจริญนะคะ ใครที่ผ่านมาทางพรเจริญเนี่ยสามารถแวะได้นะคะ แต่ว่าของเขาเนี่ยจะอยู่ในซอยนิดนึงนะคะ เข้าไปในซอยนะคะ แต่บรรยากาศดีมากนะคะ เป็นชื่อแบบไทยๆด้วยนะคะ กาแฟนะคะ ทีนี้เราก็มาถึงพรเจริญแล้วนะคะด้านหน้าเราเนี่ยจะเป็นสี่แยกไฟแดงนะคะ ถ้าเกิดว่าเราไปทางซ้ายมือเนี่ยนะคะ จะไปบึงกาฬนะคะ แต่ถ้าเกิดเราเลี้ยวขวาเนี่ยนะคะ เราจะไปพังโคนหรือสกลนะคะ แต่วันนี้หมวยจะพาเลี้ยวซ้ายนะคะ เพราะว่าร้านน้องเขาเนี่ยนะคะ ร้านยั่งยืนเนี่ยเขาอยู่ทางนี้นะคะ ต้องเลี้ยวซ้ายนะคะเลี้ยวซ้ายมานะคะ ข้างหน้าเราก็จะเป็นบึงกาฬนะคะ จากพรเจริญนะคะ ไปบึงกาฬเนี่ยจะอยู่ที่30 กิโลนะคะ แต่ทีนี้เราต้องยูเทิร์นนะคะ เพราะว่าร้านยั่งยืนเนี่ยเขาจะอยู่ฝั่งทางนู้นนะคะ แล้วก็เข้าไปในซอยนิดนึงนะคะเป็นอำเภอเล็กๆนะคะ แต่ว่าอุดมไปด้วยการกินนะคะ ตรงนี้จะเป็นประชารัฐนะคะ มีตู้เย็นสามารถซื้อสินค้าที่นี่ได้นะคะ ตลาดประชารัฐนะคะ เดี๋ยวเราจะยูเทิร์นนะคะ ไปร้านของน้องเขานะคะ ในยูเทิร์นตรงปั๊มปตทเนี่ยนะคะ เรายูเทิร์นกลับมาแล้วนะคะเนี่ยร้านน้องเขาจะอยู่ซอยกศนเนี่ยค่ะ ข้างอำเภอพรเจริญนะคะ เดี๋ยวเข้าไปในซอยนิดนึงนะคะ ถ้าเราเข้ามาในซอยแล้วนะคะ ซอยแรกนะคะ เนี่ยจะถึงแล้วนะแป๊บนึงค่ะ เราจะเลี้ยวขวานะคะ เลี้ยวขวาก็จะเจอร้านน้องเขาเลยนะคะ เนี่ยชื่อร้านนะคะ เนี่ยนะคะ เจอแล้วนะคะ ร้านยั่งยืนนะคะ นิ่งนิ่งนะถึงร้านน้องเขาแล้วนะคะ สวยไหมคะ น่านั่งมากนะคะ เพราะว่ามันมีต้นไม้นะคะ ต้นไม้เยอะมากของเขา นี่นะคะ อย่างร้านเขาก็มีแอลกอฮอล์ให้ด้วยนะคะ เห็นไหมคะนะคะแล้วก็มาทางนี้นะคะ มันบ่ายแล้วนะคะ ลูกค้าเขาเริ่มหมวยมาตอนบ่ายนะคะ ปกตินี่ถ้ามาตอนกลางวันนะลูกค้าเขาจะเยอะมากนะคะดูวิวข้างนอกเขาก่อนนะคะสวัสดีครับ ร้านสวยไหม นะคะ บรรยากาศเขาสวยมากนะคะ มีคนทำขนมด้วย เนี่ยนี่ในร้านนะคะน่านั่งมากนะคะ เนี่ยถ้าใครแบบอยากรีแลกซ์นะคะแบบเหนื่อยๆมาเรามานั่งกินดื่มน้ำอะไรเงี้ยนะคะ แล้วเขาก็มีคุกกี้มีอะไรให้ด้วยนะคะมีขนมด้วยนะคะแต่ว่ามีเป็นบางวันนะคะเพราะว่าเจ้าของร้านเขาก็ทำงานเหมือนกันนะคะทำงานธกส.นะคะ สวยมาก เดี๋ยวดูข้างนอกนะข้างนอกค่ะ ต้นไม้เขาจะเยอะนะคะร้านเนี้ย นะคะลมเย็นสบายค่ะ นะคะ ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว นี่นะคะชามะนาว